โอ้โหแซงโรนัลโดจนได้นะครับล่าสุดราสมุสฮอยลุนทำสถิติเด็กสุดของแมนยูนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายติดต่อกันในลีกนะโอ้โหโรนัลโดโดนแซง ราสมุสฮอยลุนนะครับดีขึ้นเยอะเลยทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ในเกมที่ช่วยให้แมนยูบุกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สุดระทึกเลย4-3 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับฮอยลุนเนี่ยทำแอสซิสต์ให้มาคัส แรดฟอร์ดทำประตูขึ้นนำก่อนเขาจะมายิงได้เองนะครับให้ทีมนำห่างก่อนจบด้วยชัยชนะของปีศาจแดงแมนยู นับว่าเป็นเกมที่2ติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ฮอยลุนยิงแล้วก็แอสซิสต์ติดต่อกันหลังทำได้ในเกมเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์2-2 มีการบอกว่าฮอยลุนเนี่ยเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของแมนยูนะครับที่ทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ในศึกพรีเมียร์ลีกแบบติดต่อกันด้วยในวัย 20 ปีกับอีก 362 วันนะครับก่อนหน้านี้โรนัลโดเป็นเจ้าของสถิตินี้อยู่นะในวัย 21 ปีเมื่อปี 2007 โดยตอนนั้นโรนัลโดทั้งยิงทั้งจ่ายในลีกติดต่อกันในแมตช์เจอวัตฟอร์ดแล้วก็สเปอร์ นับตั้งแต่ฮอยลุนย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยฮอยลุนทำไปแล้ว 9 ประตูและทำอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 27 นัดนะครับ ปัจจุบันทีมของเอริก เทนฮากรั้งอันดับ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตามหลังท็อป 4 อยู่ 8 แต้ม พวกเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้เมื่อต้องเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด โอ้โหล่าสุดครับทำลายสถิติของพี่โดเรียบร้อยแล้วสำหรับราสมุสฮอยลุนน้องฮอยลุนนะครับ เป็นเด็กสุดเลยที่ยิงแล้วก็จ่ายนะครับติดต่อกันในลีก2เกม ก็คือโรนัลโดทำไว้ตอนนั้นอายุ 21 ปีครับแต่น้องฮอยลุนทำได้อายุ 20 ปีกับอีก 362 วันนะครับโอ้โหถือว่าเฉียดฉิวเฉียดฉิวนะครับอีกไม่กี่วันก็จะ 21 ปีแล้วสำหรับราสมุสฮอยลุนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับโรนัลโดในปี 2007 ราสมุสฮอยลุนในปี 2024 จุดๆฮะ